สวัสดีค่ะทุกคน โหก็จะไลฟ์นี้ได้เปลี่ยนไปสามที่สี่ที่นะคะ Account ระหว่างนี้ก็ รอเพื่อน คือแต่มาไลฟ์ช่วงวันอาทิตย์แล้วหลายคนอาจจะติดงานอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แต่ว่าไลฟ์นี้แต่อยากให้เป็นไลฟ์ที่ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีคุณค่ามากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เรากำลังประเทศเรากำลัง อยู่ใน เผชิญอยู่ในช่วงวิกฤตเลยแหละ ไม่ใช่แค่ประเทศโลกเรา แต่ทีเนี้ย ในวิกฤตเนี้ยมันก็มีโอกาสนะคะ แต่ก็เลยอยากจะมา แบบ แชร์โอกาส ให้พี่น้องได้ได้ ได้รู้แล้วกัน ห้องแบบห้องรกๆนะคะ อะไรบ้างไม่รู้บอร์ดเบอร์เบอร์สติ๊กเกอร์ให้เตรียมงานเอ่ยอะไรอย่างงี้เอ่ยนะคะ โอเค ใครอยู่กับแต้มบ้างนะคะ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์คุณค่าและแต้มก็จะไม่พูดเรื่องนี้มากอีกนะคะ เพราะว่า แต่เมย์ก็จะโฟกัสในงานของแต้มเหมือนกันเนาะ นานจะมาไลฟ์ ใครอยู่ในนี้คอมเมนต์มาได้นะคะ จะได้แบบว่าคุยกัน เนาะ ได้ยินไหม เสียงชัดไหม อะไรอย่างนี้ ขออนุญาต กดทดสอบ ขออนุญาตกดทดสอบ Facebook ก่อน อืม ระหว่างนี้ก็รอเพื่อนๆด้วย หน้าจอมีสองจอแล้วมีสามจอ ไม่ใช่สองจอ มีสามจอ ทาดามทาดาม โอเค ทดสอบเสียงแป๊บหนึ่ง สองนาทีผ่านไป เราได้เนาะ โอเค โอเคนะคะ ใครมาทีหลังก็ว่ากันไปทีหลังนะคะ ทีนี้แต่มาแชร์ ห้า ขั้นตอนนะคะ ห้า ขั้นตอน วิธีเปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนประสบการณ์นะคะ เป็นเงิน แล้วก็ออกไปช่วยคนอื่นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะตอนเนี้ย ตอนเนี้ย แต่ว่าหลายคนแบบกำลังแบบเจอ ไม่ใช่หลายคนหลายประเทศเรากำลังเจอวิกฤต แล้วเป็นช่วงที่ ที่ ที่คนต้องออกมาช่วยกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าแต่เห็นแล้วคือแบบ มัน แต่ว่าคนไทย คนไทยเก่งมากเลยนะ คนไทยเก่งมากเลย แต่ว่าเราแค่ยังไม่มีคนชี้โอกาสช่องทางให้เห็นเยอะแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ในฐานะที่แต่อยู่อเมริกาเอง แต่อยู่ใน เอ่อ ในโลกอีกฝั่งหนึ่งคนละฝั่งของบ้านเราเนี่ยแต่เห็นโอกาสอะไรมากมายไก่กองเลย แล้วแต่ก็เลยอยากมาแชร์แล้วกันว่าเราจะเปลี่ยนความรู้หรือประสบการณ์ หรืออะไรที่เรามีเนี่ยนะคะเป็นเงินได้ยังไงนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยคิดแค่แบบหาเงินสมัยก่อน เรียนจบต้องไปหาเงิน ต้องไปเป็นพนักงานต้องไป เป็นไงรับราชการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปไวมากเลยนะคะ ทีเนี้ยแต่ต้องขอบคุณการที่เปลี่ยนไปไวมากแล้วก็ขอบคุณอินเทอร์เน็ตนี่แหละมันทำให้ดีอย่างหนึ่งคือ มันทำให้เราสามารถสามารถนะคะเอาของที่มีในตัวเราเนี่ยนะคะออกไปสื่อให้ให้ให้คนอื่นได้รู้มากขึ้น แล้วทีเนี้ย รู้มากขึ้นแล้วอะไรขึ้น คนที่เขาไม่รู้ในสิ่งที่เรารู้ก็มี คนไม่รู้ในสิ่งที่เรา มีประสบการณ์ก็มีนะคะ แล้วเขาก็อยากรู้สิ่งนั้นนะคะ แล้วเขาก็ยอมจ่ายจ่ายเพื่ออะไรจ่ายเพื่อเวลา เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาของเขา จ่ายเพื่อคนต้องการประสบการณ์ที่เหมือนกันกับเรา เหมือนแต้มเนี่ยออกมาแต้มออกมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์อย่างเงี้ยนะคะใช้เวลาสามปีเนี่ยแต้มรู้เลยว่าน้องๆหรือใครที่ตามผ่านมาเนี่ยเพราะอยากรู้ประสบการณ์อยากมีประสบการณ์เหมือนแต้มเนาะ แล้วก็อะไรอีก ไม่ใช่แค่มีประสบการณ์เหมือนแต้มอยาก อยากได้อะไรได้ความรู้อะไรจากแต้มเนี่ยนะคะ วันนี้แต้มก็เลยเอาเอาประสบการณ์แต้มที่มีเนี่ยนะคะมามามาย่อให้ฟัง แล้วก็ อยากให้ น้องๆหรือใครก็แล้วแต่หรือเพื่อนๆใครก็แล้วแต่ดูแต้มอยู่เนี่ยเอาลองไปทำลองไปเอาไปใช้ได้เลยนะ มีอยู่ห้าขั้นตอน นะขอดูโพยก่อน ขั้นตอนแรกนะเรื่องของ mindset นะคะ mindset สำคัญมากเลย mindset คืออะไรนะคะ mindset ก็คือแนวความคิดนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่เรามีความคิดไม่ถูกต้องไม่ไปในทางที่ที่ทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะ stuck จะ stuck เรา stuck ก็คือเราหยุดอยู่ตรงนั้นนะ ทีนี้ mindset ในที่นี้ mindset ในที่นี้คือในทางที่ถูกต้องคืออะไร mindset แรกนะคะ mindset แรกเนี่ยคือคุณค่าในตัวเองเนี่ยแหละนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ คนเราจะมองคุณค่า ของตัวเองเนี่ยต่ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะคนอื่นเนี่ยจะบอกเราว่าดียังไง แต่เรามักจะมองเห็นคุณค่าเราต่ำกว่าเสมอ เพราะว่าอะไรมันเป็นมันเหมือนเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ แต่ว่าเราจะมองเห็นคุณค่าได้ยังคุณค่าในตัวเองได้ยังไงส่วนใหญ่ก็ต้องให้คนอื่นมองนะคะะแล้วก็มันมันมาจากพื้นฐานครอบครัวด้วยนะคะ บางบางครั้งเนี่ยครอบครัว ครอบครัวเองก็มีส่วน กดให้เราครอบครัวเอ่ยสังคมเอ่ยนะคะ ก็มีส่วนกดให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของเราเอง แต่ก็ แต่ก็เศร้านิดนึงนะว่าคนไทยเราความสามารถเราเก่งๆมากๆเลย แต่ว่า คนไทยเราอยู่ในสังคมไทยเนี่ยเราเราถูกกดเหมือนแบบว่าเราไม่ค่อยจะแสดงออกเรื่อง เพราะว่าความวัฒนธรรม วัฒนธรรมเรามันค่อนข้างอยู่ในกรอบเยอะ มันจะทำให้เรา มันก็ทำให้เรากด เรามองเห็นคุณค่าตัวเองไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะ ไม่สูงมาเท่าไหร่ เราก็ตีค่าตัวเองต่ำทีนี้แต่อยากจะบอกว่า ในความเป็นจริงแล้วคุณค่าในตัวคุณนะ <laughs> มันมันมันช่วย คนอื่นได้เสมอ อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างวันหนึ่งเนี่ยแต่ไม่เคยคิดด้วยซ้ำเออคนเออเออก็ไอ้แต่แค่มาพูดเรื่องเรือสำราญนี่มันเปลี่ยนชีวิตคนได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจคนได้นะอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นแต่ก็มองคุณค่าชีวิตต่ำๆเหมือนกัน และ เอาหลายคนน้องๆหลายคนหรือใครก็ละเพื่อนๆอาจจะบอกว่าอ๋อแต่ก็ใช่สิมึงไปทำงานต่างประเทศมึงก็มีคุณค่ามึงก็มีแต่ไม่ใช่นะคะ อย่างคนที่อยู่อเมริกาเนี่ยเขาก็อยากรู้ชีวิต คนที่เมืองไทยนะคะคนที่อยู่ชาติอื่นๆเขาก็อยากรู้ว่า อันนี้ต้องทำอะไรยังไงอะไรยังไงนะคะ คือคือแต่อยากจะบอกว่า ในอเมริกาเนี่ย มันแต่มองเห็นอะไรแบบนี้มันเยอะมาก สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำเป็นเงินได้นะอย่างเช่น วีสอนสอนเลี้ยงหมาอย่างเงี้ยนะคะคือแบบ คือแค่แค่แค่เลี้ยงหมาเนี่ยนะบางคนอาจจะคิดแค่เลี้ยงหมาเนี่ยเหรอมีคนยอมจ่ายด้วยเหรอมีค่ะมีคนยอมจ่ายแค่พาหมาไปจูงไปขี้ไปเยี่ยวก็มีคนยอมจ่ายนั่นก็คือคุณค่าในเราทำในสิ่งที่เราทำมันมันมีอ่ะแต่ เราอยู่ในไม่ถูกที่เฉยๆทีนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ต เราเอาคุณค่าของเราออกมาแชร์มาให้ โลกขึ้นได้รู้ขึ้นนะคะเราจะได้ เดี๋ยวเงินมันจะตามมาอันนี้อันนี้แค่ความ mindset แรกเนาะ mindset แรกคือคุณค่าเพราะเราตีค่าว่าเราต้องเก่งก่อนแล้วค่อยไปสอนหรือไปแชร์ให้คนอื่นได้ที่จริงเราแค่ เก่งกว่า คนที่ เขาคนที่เราจะแชร์นั่นนะคะแค่ลำดับสองลำดับแค่นั้นเองอย่างสมมติว่าน้องคนไหนน้องมะยมสวัสดีค่ะอย่างน้องมะยมอย่างเงี้ย เรียนจบมหาลัยอย่างเงี้ยไม่ต้องรองานสมมตินะอันนี้สมมติ ไม่ต้องรองาน ก็ได้นะคะน้องมะยมก็ไปไปไปสอน รุ่นน้องที่อยากเข้ามหาลัยก็คือแค่หนึ่งเลเวลที่สูงกว่าคุณค่าในน้องของมะยมก็ ก็มีแล้วนะคะแต่คนส่วนใหญ่เมื่อกี้เพราะว่าฉันต้องเก่งระดับนู้นนี่นี่นั่นก่อนแล้วค่อยออกมา มามาแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือนี่คือของเรื่องเรื่องของ mindset เนาะระดับลำดับแรกเลยก็คือให้เห็นคุณค่าคือพยายาม หามองมองให้เห็นคุณค่าตัวเองในก่อนนะคะ mindset ที่สองเอออันข้อขั้นตอนที่สองก็คือ หาคุณค่าที่ตัวเองมี อะไรอะไรพี่แต้มอะไรคือคุณค่าที่ตัวเองมีคือตัวเองทำอะไรเป็นนั่นแหละค่ะ ทำอะไรเป็นบ้างจดจดมันออกมานะคะ จดมันออกมาหรือพิมพ์อะไรก็ได้ตัวเองทำทำเป็นอะไรบ้างอย่างสมมติว่า แต้มทำกับข้าวเป็นนะซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เก่งเลยนะแต้มก็ยังถ่อมตัวอีก แต้มทำกับข้าวเป็นร้องเพลงได้ พูดอังกฤษได้โน่นนี่นั่นไล่ออกมาว่าตัวเองทำอะไรบ้าง อันนี้คือวิธีนะคะสองหาสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งที่ตัวเองชอบทำ นะ ขั้นตอนขั้นตอนที่สองคือหาสิ่งที่ตัวเองมีขั้นตอนที่สาม แล้วเราจะไปให้ใครล่ะเราจะไปแชร์ให้ใครล่ะ นะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือ เมื่อเรามีมีคุณค่าในตัวเอง ในสิ่งที่เรามีแล้วเรามองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วในสิ่งที่เรามีแล้วเราต้องหาคนที่เราจะไปให้คุณค่าเขานะคะ คนที่จะไปให้คุณค่าเขา อย่างเช่นอ่าอย่างน้องมะยม ทำจักสานเป็น หรือเลี้ยงหมาเป็น อะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องมะยมก็สอนวิธีคนไม่รู้จักวิธีจักสานคนวิธีแต่งดอกไม้คนวิธี อะไรตั้งหลายอย่างนะ แบบ ในแล้วคนเขายอมจ่าย เขายอมจ่ายว่าอะไรเขาอยากรู้วิธีแล้วก็ save เวลาประหยัดเวลาเขาคืออย่างที่บอกรู้วิธีแล้วก็ประหยัดเวลาเขาที่ทำไมที่แต้มรู้พวกนี้เพราะแต้ม แต้มอยู่กับสิ่งนี้นานมากนานสามสี่ห้าสามสี่ปีแล้วแล้วรู้ว่าเทรนด์มันเป็นยังไงแล้วคนแล้วตอนนี้ทำไมแต้มเอามาบอกเพราะว่าประเทศไทย ประเทศไทยมันมีเยอะไหมเยอะอยู่แต่ยังยังการแข่งขันมันไม่สูงเท่าแบบเท่าอเมริกาแล้วมันยังมีโอกาสอยู่นะคะยังมีโอกาสแล้วใครเริ่มได้ แต่มันก็เลยแบบออกมาแชร์และอยากให้เริ่มนะคะเอาหาคุณค่าที่ตัวเองมีเนี่ยแหละออกมาแชร์แล้วก็ อ่าแล้วก็หาใครนะคะ เนี่ยในเรื่องของใครเนี่ยสำคัญนะคะเรื่องของใครนี่สำคัญยังไงเพราะว่าถ้าถ้าเราจับกลุ่มคน ไม่ถูกอย่างเหมือนเพจแต้มเนี่ยนะเพจแต้มเนี่ยมีมีกลุ่มคนหลายคนมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแต้มมีรุ่นน้องที่ติดตามมีอ่า มีอะไรอ่ะ มีมีมี คนที่อยากเรียนภาษาด้วยคนที่เรือสำราญด้วยกลุ่มของแต้มมันกว้างมากเลยแล้วทีเนี้ยมันทำให้แต้มมันมันก็ยากนะที่แต้มจะทำออกมาให้แบบว่าฉันจะแชร์เรื่องอะไรบ้างเนี่ยแต้มจึงต้องแบบต้องแตกแตกเพจออกไปแตกช่องออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าใครที่ฟังแต้มอยู่นะถ้าอยากช่วยอะไรสักอย่างเอาที่สิ่งที่ตัวเอง สิ่งที่ตัวเองแบบแบบว่าชอบทำมากที่สุดแล้วก็มีมูลค่ามากที่สุดนะคะ มูลค่าอย่างงี้คือแบบคนอื่นอยากได้อะคนอื่นอยากรู้อะนะ แล้วทำมันโฟกัสแค่อย่างนั้นก่อนนะโฟกัสอย่างนั้นก่อนอย่างสมมติว่าปลูกผักเป็นวิธีปลูกผักก็สอนปลูกผักก็ได้นะ สอนปลูกผักเนี่ยนะ แล้วจะทำไงต่อเนี่ยเอาหาคนแล้วใช่ไหมให้เฉพาะเฉพาะกลุ่มแต่ตอนเนี้ยก่อนถามว่ากลุ่มของแต้มคืออะไรกลุ่มของแต้มคือแบบใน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 เนี้ยมันกว้างเกินไปแต่เนี้ยกลุ่มของแต้มต่อไปคือกลุ่มของแต้มที่จะเป็นอ่า high-end ลูกค้าฝรั่ง high-end คือลูกค้าที่ที่เป็นผู้หญิง ที่อยู่กับบ้านแล้วเขาคือแบบว่า ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแต่เหมือนอย่างอย่างคุณป้าของแจมคุณแม่บุญธรรมของแจมเนี่ยคือเขาเขารวยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแล้วบางครั้งเหมือนเขาขาดอะไรไปบางอย่างคือคือมีคนอยากรู้อะไรกับเขาเหมือนเหมือนกันเนี่ยเยอะแต่มันก็อยากจะไป เหมือนกับไป encourage เขาคือไปไปไปช่วยให้เขา ออกมาแชร์สิ่งที่เขารู้เหมือนกันเพราะคนก็อยากรู้ในสิ่งที่เขารู้เนี่ยนะคะอยากให้เขาคนเราเนี่ยบางครั้งนะ ถ้าคิดแค่แค่แค่เรื่องเงินมันมันมัน มันมันไม่ fulfill อ่ะมันไม่ fulfill fulfill คืออะไร อ่า fulfill คือมันเติมเต็มอะนะคะมันมันไม่เติมเต็มแล้วทีเนี้ยอ่าคนในระในระดับนั้นทำไมถึงเจาะกลุ่ม high end เพราะว่าคนในขณะนั้นเขาไม่แคร์เรื่องเงินแล้วไม่แคร์เรื่องเงินแล้ว เขายังอาจจะขาดความเติมเต็มอะไรในชีวิตเนี่ยนะคะแต่มันมันก็มีอยู่แต่มันก็เลยต้องไปเจาะกลุ่มนั้นนะคะเพราะว่าหนึ่งเขาไม่แคร์เขาไม่แคร์ที่จะจะต้องจะต้องจ่ายอันนี้พูดง่ายๆนะ นี่คือกลุ่มของแต้มลองไปคิดดูนะคะว่ากลุ่มของที่คุณอยาก จะเอามูลค่าชีวิตของคุณเนี่ยออกมาแชร์เนี่ยคือใครนะคะสวัสดีค่ะพี่นพดลอันนี้เป็น รุ่นพี่ อันนี้เป็นไลฟ์ที่แบบว่าแต่แบบจะมอบให้แล้วมีคุณค่ามากเลยแต่กำลังพูดเรื่องเวลาเอาเอาความรู้ความสามารถเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยนะคะมามา มาเป็นเงินได้ยังไงแล้วมาแชร์ให้โลกรู้มาช่วยกันได้ยังไงนะคะตอนนี้ <coughs> ขอโทษที ตอนนี้ประเทศเรากำลังต้องการความช่วยเหลือจากใครไม่ใช่ใครจากความสามัคคีของเรานั่นแหละนะคะของคนไทยเรานั่นแหละนะคะ อ่า อย่างพี่นพดลเนี่ยเป็นบาร์เทนเดอร์เนาะรู้ไหมว่ารุ่นน้องที่ อ่าที่ติดต่อที่ติดตามแต่มาในเพจแต่เนี่ยนะคะมีมีมีคนอยากรู้เรื่องบาร์เทนเดอร์เยอะแยะมากเลยใครอยากรู้ก็สามารถติดต่อพี่นพดลที่เข้ามาดูได้เนี่ยนะคะหรือว่า เนี่ยมีหลายคนก็อยากรู้ในสิ่งที่คุณรู้นะคะสิ่งที่คุณรู้สิ่งที่คุณมีประสบการณ์มันมีค่ามากๆเลยมันเพราะมันช่วยอะไรช่วยย่นเวลาชีวิตของเขานะคะ นี่แต่พูดถึงขั้นที่สามแล้วนะขั้นที่หนึ่งก็คือเรื่องของ mindset เรื่อง mindset ว่าชีวิตคุณต้องมีคุณค่าชีวิตคุณเนี่ยมันมีค่าเราเกิดมาในโลกเนี้ยเพื่ออะไรบางอย่างนะเพื่ออะไรบางอย่างนะคะคุณต้องหาคุณ ความหมายของคุณค่าในชีวิตของคุณให้เจอก่อนข้อที่สองคือ หาว่า list รายการออกมาว่าตัวเองนั้นมีคุณค่าอะไรบ้างนะ ทำอะไรเป็นบ้างอะไรบ้างมีประสบการณ์อะไรบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรนะคะ อย่าบอกว่าตัวเองไม่มีอะไรแต่ไม่เชื่อนะคะคนคนตาคุณตาคนหนึ่งแต่ดูอยู่ใน YouTube นะอายุแบบ เจ็ดสิบปีแล้วเขาทำสอนการก่อสร้างใน YouTube อะคนดูเป็นคนติดตามสิบล้านอะนะคนติดตามเป็นสิบล้านคน คนอินเดียนะคะอายุเจ็ดสิบปี ทำกับข้าวกลางทุ่งนา คือคือแบบนั้นคือเขามอบอะไรเพราะมอบวิธีให้คนเห็นวิธีชนบทนะคะ คนอยู่ชนบทบ้านนอกอะไรเงี้ยสามารถโชว์ชีวิตได้ คนอื่นเขาก็อยากเห็นนะคะ เราก็เอาคุณค่าในตัวเราแชร์ไป อันที่สาม ให้รู้ว่าให้ใครนะคะ ให้คิดเป้าหมายของกลุ่มที่เราจะให้นะให้ชัดว่าคือใครนะคะ สมมติว่าอยู่บ้านนอกเราอยากแชร์ให้ใคร อยากแชร์ให้คนที่อยู่ในเมืองเขาไม่เคยเห็นชีวิตของเขาอยากแชร์ให้คนต่างประเทศเขาไม่รู้ว่าชีวิตบ้านนอกประเทศไทยเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้คิดให้ชัด ข้อที่สี่คือ action action คืออะไรนะคะ action คือ เราจะทำยังไงให้มันได้ ให้ให้ให้มีคนมาดูเรา แล้วทำยังไงให้มันได้ ให้วิธีนั่นเองมันคือวิธี วิธีขั้นตอน วิธีอยู่ในขั้นตอนมันก็คือ เราสามารถใครสำหรับไม่ใครไม่ชอบดูวิดีโอ ก็ทำเขียนนะคะ เขียนเริ่มถ้าใครอยากเขียนไม่เปิดเปิดเพจเขียน อยากได้ตังค์ได้ด้วยอีกหนึ่งเปิดเขียนอยู่ใน Blockdit นะ อ่า หรือเปิดบล็อก ของ Google นะคะบล็อกของ Google มันจะลิงก์กับ keyword อะ ชื่ออะไรสักอย่าง Blogger Blogger เออ Blogger Blogger เนี่ยถ้าใครชอบงานเขียนฝึกนะคะ พวกเนี้ยฝึกฝึกได้ เขียนไม่ใช่ ก็สามารถถ้าชอบเสียงก็ทำพอดแคสต์ ทำพอดแคสต์หรือว่าทำวิดีโอ นะคะใครไม่ชอบแค่เสียงนี้คือทำวิดีโอ บางคนอยากทำวิดีโอแต่กลัวแต่อาย เอาแค่เสียงก็ได้ หรือว่าเอา ทำวิดีโอแอนิเมชันไม่อยากโชว์หน้าวิดีโอภาพสไลด์อะไรอย่างเงี้ยมีถมเถไปใน YouTube คือแบบประมาณแบบโชว์แบบเนี้ยนะคะ นี่คือแบบ ช่องทาง แล้วมันได้เงินยังไงอย่างที่บอก Blockdit ถ้าทำไปเรื่อยๆก็ได้เงินนะ อ่าอ่า YouTube ทำไปเรื่อยๆ มีคนติดตามเรื่อยๆ มันก็ได้เงิน มันไม่ใช่แค่นั้น เราดึงดูดใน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 วิธีที่แต่มาบอกเนี่ย คือวิธีที่ให้ทุกคนสร้างสร้าง สวนดอกไม้ สร้างแรงดึงดูดในตัวเองนะคะทำไปเรื่อยๆ แล้วคน จะ คนจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเองนะคะทำไปเรื่อยๆ แล้วแต่แต่แต่มีวิธีมันมีวิธีลึกไปกว่านี้อีกเราก็จะเดี๋ยวจะมาบอกนะ ลึกมาก ต้องใช้ keyword ต้องใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ต่อ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือมันได้ตังค์ยังไง อย่างที่บอกขั้นตอนได้ตังค์ยังไง ถ้าเขียนบล็อกนะคะ เขียนบล็อกใน Blockdit เนี่ย แต่ละโพสต์ต้อง แต่มีคลิปหนึ่งสามารถค้นได้ใน YouTube ของแต่ก็คือวิธี ได้เงินจาก Blockdit นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกได้เงินจาก YouTube เนี่ยการได้ได้เงินจาก YouTube ถ้าทำใน YouTube เนี่ย ค่าโฆษณาจาก YouTube ค่าสปอนเซอร์จาก YouTube จากคนที่เข้ามาดูเรา สมมติแตมทำไปมีคนอยากสปอนเซอร์แตมเนี่ยก็มีพี่ๆหลายคนก็ติดต่อแตมมาอย่างเงี้ยนะเข้าใจน้องแตมโฆษณานี่ให้พี่หน่อยนู่นนี่นั่นนะครับ อ่านั่นก็เป็นอีกหนึ่งแล้วก็ค่า ad ค่า ad เนาะแล้วถ้าทำเนี่ยทำทำคู่กับเพจแฟนเพจไปด้วยนะคะเพราะมันจะแบบแฟนวิดีโอในใน Facebook เนี่ยถ้าถ้าคนตามเกิน หนึ่งหมื่น คนแล้วก็วิดีโอนั่นก็จะได้เงินเหมือนกันนะนี่คือวิธี มากไปกว่านั้นคุณสามารถขายอีบุ๊กนะคะ ทำหนังสือขายขายอีบุ๊กเปิด ทำคอร์สหรือว่าทำคลาสเล็กๆในท้องถิ่นก็ได้นะคะนัด meeting นัดพบกันแล้วก็ทำอย่างพี่พี่นพดลเนี่ยนะคะ อยากทำแกพี่นพดลเก่งบาร์เทนเดอร์เนาะพี่นพดลอยากอยากสอนบาร์เทนเดอร์ก็ทำทำคอร์สออนไลน์มันยากก็ไปแบบโอเคนะพี่นัดเรียนอยู่ตรงนี้นั่นตรงนี้นะนี่ก็คือเงินแล้วอยากจะบอกว่ามูลค่าการตลาด ความรู้การศึกษา นะคะในอเมริกาตอนนี้ตกอยู่วันวันละ ร้อยวันละร้อยล้านเหรียญนะ วันละร้อยล้านเหรียญนะคะคิดเป็นเงินไทยประมาณ สาม สามพัน สามพันล้านบาทตอนนี้นะอีกห้าปีข้างหน้าจะตกวันละ เกือบประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนี่คือ นี่คือสิ่งที่แต้มรู้มา ประเทศไทยมันก็มาแล้วนะคะแต่ที่ที่เลขใครหลายๆคนเออคนนั้นก็ทำคอร์สออนไลน์คนนี้ก็ทำอะไร แต่อยากจะบอกว่า เราไม่ต้องไปคิดเรื่องแข่งเขานะคะคือคิดว่าเราจะช่วย คนอื่นยังไงนะคะช่วยคนอื่นจากสิ่งที่เรามีนั่นไงนะคะหลายคนติดติดเรื่องนี้ติดเรื่องว่าเรื่อง mindset นั่นแหละติดเรื่องว่าเอาความรู้ฉันไม่มีความรู้ไม่พออ่าฉันไม่เก่งพอไม่พอยังติดว่า อ่า จะไปคิดเรื่องเงินอย่างเดียวไม่ใช่นะอย่างแรกให้คิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรามีเนี่ยช่วยคนอื่นได้นะให้คิดว่าการช่วยกันมากกว่านะคะแล้วคนที่เขาดูเขาจะเห็นนะคะเหมือนใครหลายๆคนน้องๆเนี่ย มาเรียนภาษาอังกฤษกับแต้มแล้วก็ให้แต้ม consult ให้ ก็เพราะเขาเห็นอะไรในตัวแต้มแล้วแต้มก็รู้ว่าแต้มแต้มทำมาอย่างเงี้ยสาม สามปีไหม กว่าจะเห็นว่าเออ สิ่งที่ฉันชอบแต่ทำจริงๆแล้วมันคืออะไรนะทีนี้แต้มก็เลยทำไมต้อง up level ตัวเองไปอยู่ใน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  แต้มเจาะทีนี้ต่อต่อไปนี้แต้มจะเจาะกลุ่มฝรั่งเพราะว่าอะไร การแข่งขันในในอเมริกามันสูงมากนะแต่แต่ทำไมแต้มอยากเจาะกลุ่มฝรั่งเพราะแต้มท้าทายความสามารถของตัวเอง อ่า แต่แต้มก็อยากแชร์ อย่างเงี้ยนะคะให้คน ถ่ายได้ฟัง เอาไปเอาไปลองทำนะ อุ้ย มียุงเข้ามาได้ไงเนี่ย ยุงลงเลยหรอ อ่ะใครมีใครได้ประโยชน์ในในไลฟ์นี้บ้างนะคะ อยากจะ ทวนนะคะ วิธีห้าเออห้าขั้นตอนในการเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนความรู้เปลี่ยนประสบการณ์ นะคะ แล้วก็เอามันมาเป็นเงินได้ยังไง ขั้นตอนแรกเปลี่ยน mindset ก่อน mindset เปลี่ยนแนวคิดก่อนนะคะว่า เรามีคุณค่านะ แต่เราอยู่ผิดที่เราอาจจะไม่เห็น แต่อยากให้เห็น อันนี้จะเหลือเกิน ช่อง ในประเทศไทยถ้าใครดูนะ จะมี ยู ยูเด อีดูมอมีอุกบี้ มี สกิเลน มี อะไรอีกนะคะ ที่เขาขายขายความรู้พวกนั้นนะคะ วิธีสอนทำเค้ก วิธีสอนพับกระดาษ วิธีสอนทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ทำไมเขาได้เงิน เพราะมันมีคนอยากซื้อ อย่างที่บอกคนอยากซื้อ ซื้อเพราะประหยัดเวลา ซื้อเพราะมันช่วยอะไรเขาได้นะคะ นี้เราต้องรู้ว่าเรามีคุณค่า เราเปลี่ยนความคิดว่าเรามีคุณค่าในตัวเรานะ เราเกิดมา กว่าจะมาเป็นคนหนึ่งคนได้ กว่าจะมาเป็นหนึ่งในเจ็ดหมื่นล้านคนทั่วโลกได้เนี่ย คุณไม่ธรรมดาเลย คุณมีอะไรในตัวคุณอยู่นะคะ อันที่สองก็คือ list รายการลงไปว่าตัวเองทำอะไรเป็นมั่ง นะ แล้วก็ไปหาข้อมูลว่า เอ้ย ไปดูหาข้อมูลดูจากไหนดูใน YouTube เลยค่ะว่า โอ้โห ไอสิ่งตัวเองเวลา วิธีทำโน่นนี่นั่นในสิ่งตัวเองมีอ่ะ ดูซิว่ามีคนทำ ยังไงทำไหมอะไรเงี้ยนะคะ มันมีอ่ะ ข้อที่สาม ให้ทำให้ใครนะ เราอยากเราอยากช่วยใคร พูดอย่างนี้ว่าเราอยากช่วยใคร เหมือนที่แต้ม อ่าแต้มทำเพจเนี่ย เพราะแต้มตอนแรกแต้มอยากช่วยน้องๆที่ไม่มีประสบการณ์อยากได้ความรู้เรื่องเรือสำราญทีเนี้ยความต้องการช่วยแต้ม คนอื่นมันก็ใหญ่มากขึ้นนะเนาะ เรือสำราญมันกลุ่มน้อยๆมากเลย เนี่ยแต้มก็อยากช่วยคนอื่นมากขึ้น แต้มก็ต้องขยายใหญ่มากขึ้นเนาะแต้มอยากช่วยคนที่มีแต่ว่าหลายคนนะแม้จะเป็นเพื่อนน้องๆหรือรุ่นพี่รุ่นแม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มองไม่เห็นโอกาสในสิ่งที่แต้มเห็นนะคะ แต้มก็อยากช่วยให้เห็นโอกาสนะคะ action action อย่างที่บอก สอนวิธีก็คือวิธี action คือคุณสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องเริ่มเขียน เขียนโดยการพิมพ์นั่นแหละ พิมพ์เอากลั่นมันออกมานะคะขายเป็นอีบุ๊กหรือว่า เขียนใน Blockdit เขียนบล็อกนู่นนี่นั่นนะคะได้ค่าโฆษณาเขียนไม่ได้ก็อัดแต่เสียงเสียงก็ทำหนังสือเสียงก็ได้หนังสือเสียงไม่ได้ก็ ทำเป็นวิดีโอวิดีโอไม่ชอบ ก็วนอยู่ในนั้นนะก็ทำเป็นไปสอนตัวต่อตัวนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ว่าคนที่ตามแต่ในเนี้ยเป็นคุณครูเพื่อนๆแต่หลายคนเนี่ยเป็นคุณครูเยอะมากนะคะแล้วถ้าคุณครูคุณอยากเป็นคุณครูแล้วสอนคนได้เยอะมากกว่าไม่ใช่แค่นักเรียนในคลาสเนี่ยนะนักเรียนในห้องเรียนเนี่ยนะ สามารถเอาความรู้ของคนเนี่ยแหละมาทำเป็น เป็นติวเตอร์ออนไลน์เป็นเพจเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะแล้ว เราสอนคนจาก นักเรียนในห้องหนึ่งมันได้แค่หนึ่งแต่ถ้าสอนออนไลน์มันได้เยอะ เยอะคนขึ้นแล้วเงินมันก็มันก็มากขึ้นมันง่ายๆอย่างนั้นเองเราช่วยคนมากขึ้นเงินมันก็มากขึ้น เนาะ อันสุดท้ายก็คือมันได้เงินยังไงขั้นตอนทำยังไงให้มันได้เงินก็อย่างที่บอกมันมันมันเกี่ยวข้องไปแล้วก็คือ อ่าทำเป็นอีบุ๊คขายทำเป็นหนังสือขายทำเป็นคลาสขายจัดเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆทำเป็นประชุมทำเป็น คอร์สออนไลน์ ไลฟ์สอนอะไรเงี้ยก็ได้ นะ ก็มีประมาณนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมคะโอ้โหแต่พูดแบบน้ำไหลไฟดับเลย มาไลฟ์แบบไม่ไม่ไม่นั่นไม่กล่าวแล้วถ้าใครอยากที่ไปแบบว่า อ่าลึกกว่านี้นะคะใครที่อยากแบบได้ลึกได้ได้ได้เอา พี่แต้มอยากให้พี่แต้มช่วยจังเลยแต้มอยากให้มึงช่วยจังเลยขุดความรู้ขุดความความสามารถของตัวเองไม่ออกนะคะให้ก็คือสามารถสามารถติดต่อให้แต้มคือเป็นที่ปรึกษาได้นะคะ แต้มปรึกษาให้น้องหลายๆคนมาแล้วนะคะสามารถติดต่อ inbox มาได้หรือถามมาได้นะคะโอเคนะวันนี้มาไลฟ์ แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย